สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคนมื้อนี้ยายจะไม่มื้อในคลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนคลิปที่สองยายเด้อจ้าเด้อ ยายสิลุยต่อเด้อจ้าหลังแต่ เช้ามีแห้งแล้วยายก็สิลุยต่อคลิปสองเด้อจ้าห
สวัสดีครับ
มานบ่หมานก็ติดตามยายเลยเด้อจ้าสวัสดีจ้าทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในทั้งต่างประเทศเด้อจ้ามาลุยกับยายกับตาทองได้เลยคลิปที่สองสิเต็มกว่าตาอยู่บ่จ้า จะได้ละเท้า พอแล้วเด้อจ้า อุ้ย
เฮ็ดรังแหลเป็นหมูเลยพี่น้อง
เห็นหลังแหล่เป็นหมูเด้อจ้าเด้ออุ้ยยังผักพอแล้วมาพอ
เอาเลยครับ
มึงเถามึงอุ้ยหลายหลายหลายเดี๋ยวใส่หมูเพิ่นเบิ่งก่อน
เก็บเลย
ปาดปาดปูนพี่น้องอุ้ยหลายหลายหลาย
นี่เลยพี่น้องอ้อมเลย
เอาให้ตาทองเก็บเก็บไม่ยายเด้อ นี่ งามงามงาม มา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 
นี่พี่น้อง
เออตรงนี้ใกล้ๆเด้อดีๆถึกตาเด้อจ้า เอานี่
นี่เด้อพี่น้อง
มาสักผิดอุ้ยมันมาอยู่ในทางนี่ตัวนี้เก็บเท้าเก็บ เอ้ย
พี่น้อง
เห็ดอันนี้เนาะเท้าเนาะ
เฮ็ดลังแหละ
เห็ดลังเลเป็นหมูเลยพี่น้องเป็นกาดกาดเลยพี่น้องมามามา นี่
อุ้ยยายเหยียบว้าว
อุ้ย <laughs> ไปเอา
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่เอาเท้า
เด็ดก่อนเนาะ
นี่ เอาเห็นบ่
ใส่มีดบ่ทันใส่มีดบ่ทันใจ
โอ้
เท่า
เอาเท้าเบ้าไป ก่อน
เก็บดอกก่อนเด้อพี่น้อง
เออหนึ่ง
ผู้ไหนโอ้ยมีดเนาะ
เอาเก็บเอา
สั่นมันเห็นเห็ดหลาย
ปาดปาดอันนี้เลยเออ
มันเห็นเห็ดหลายล่ะสั่น
ปาดจำๆเลยเออนั่นไม่ต้องอย่ามาเหมือนน้องพี่น้องนะเร็วๆเลยเออให้ท่านใจพี่น้องเนี่ย
มันสั่น มันสั่นเนี่ยพี่น้อง
ท่านใจพี่น้องเนี่ยเออเอาพี่น้อง <laughs> ขาดเก็บไปเลยเด้อจ้าเด้อตาทอง
อุ้ยลมขึ้น เด้อพี่น้องเด้อ
เออเอา
ยายว่าให้เก็บเร็วเด้อ
สู้สู้เท้าสู้เอา เออเออเอามามาพี่น้อง แนวเห็นบ่พี่น้องตาทองเก็บเร็วละ เอานี่นี่นี่เอา
เด้อพี่น้องเด้อ
นี่เอา
ยาย
นาน
เหงาที่นี่เนาะ
ออกเหงามาผีด้วยจ้าเด้อ
เด้อพี่น้องเด้อ
เออเอาเก็บ โอ้ย ปาดปาดปาดนี่
เด้อพี่น้องเด้อ
เอานี่ เอามามาป้อนมือมาแต่ท้องเออใจสั่นตาทอง
อุ้ย
จีถึงใจหัว การนี้นะ
เข้ามาเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ผู้นี้แดงมันบ่
เห็ดแดงสองดอก อุ้ย
คุบไป เก็บจนว่าหลุดมือ
หล่นหมด
เป็นจะได้ตาทองจะคุ้มคักกระแทะ
ผ่านลูกยางพี่น้องเห็ดแดงพี่น้อง
เอ้า
เริ่มเจ็บเห็ดแดงแล้ว
ม้วนม้วนม้วน เถาม้วนเนาะ
นี่
หลังจาก ตาทองเก็บเห็ด หลังเหลเป็นหมูแล้วเต็นงง
ไข่เขียว ไข่เขียวพี่น้อง
มาพอเห็ดไข่เขียวด้วยจ้าดอกหนึ่งใหญ่ๆ งามๆนี่
นี่นะ
เห็ดดอก
ไข่เขียวด้วยพี่น้อง
เห็ดไข่เขียวดอก
เออเห็ดดอกก็เห็ดดอก
มามามา
สองดอกเลยพี่น้อง
สองดอก เห็ดหยังไข่เขียวงามๆ
ไข่เขียวด้วยพี่น้อง
เขียวดอกหนึ่งด้วยจ้างามๆ
นี่พี่น้อง
ดอกนึง
ไข่เขียว
พูดดอกนึงเจ้าที่เคยเขียว
พูด
พูดแหละไป ตามไปเอา เห็นบ่เสา มึง นี่พี่น้องมาเก็บเสาโอ้ยลมโอ้ยลมย่ายย่ายย่ายลมย่ายลม นี่
ไข่เขียวพี่น้อง
นี่จุ่มนิดหน่อย
จุ่มหน่อยนึงพี่น้อง
นี่ กำลังจุ่มออกนิดๆ พี่น้องพิจารณาเหลือใจ งามงามโอ้ยเห็ดโผนเหลือไว้ให้ดอกเดียว ตัวนี้มันเน่าตัวนี้มันเน่าด้วยจ้า มาเอาเห็ดกอแดงน้ำเทานี่กอแดงงามงาม นี่พี่น้อง เห็ดกอแดง ตัวนี้งามนี่เนาะเทา
งามแฮะ นี่พี่น้อง
งามงาม ถ่ายแล้ว กำลังเก็บเห็ดโพนอยู่เจ้า ดอกงามๆ โอ้พี่น้องจูมงามงาม พี่น้อง เห็นบ่พี่น้องสองดอกนี่ยายเก็บเอง นี่เฮียงกันอยู่ กำลังงามๆน้ำเกาะยาย ดอกนี้ก็มางามงามมานมาน นี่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 เอาเก็บ ดอกงามงามพี่น้องเลย
สองดอกพี่น้องอุ้ยไข่เขียว
เอาเก็บเท้าเก็บ ยายพอแล้วยายก็อึดตะทองมาเก็บ
ไข่เขียวด้วยพี่น้อง
สองดอกที่เท้าโอ้มันอยู่ไตกันเนาะโอ้ยดอกงามเนาะเท้าเอาเนี่ยของยายเก็บไว้ นี่ไปใช่ ไอ้ดอกงามบ่ โอ้ยงามงามเลยจ้ะเด้อเก็บเท้าเก็บ มวนมวนรัวๆไปเลยวันนี้
จุ่มหนึ่งพี่น้อง
คลิปที่สองนี่เจียวเลยพี่น้อง เอาหา
งามเลยพี่น้อง
มีแต่เห็ดไข่เลย
ดอกนี่อุ้ย
นะเก็บดอกนี้ก่อน
เดี๋ยวมัน
ฮะแม่นแม่น บ่เอาเอาดอกนี้ดิ เอางามงาม ดูดไปทายไก่บ่ได้หรอกพี่น้อง ดอกงามๆ โอ้ หัวเห็ดลังเหล่ได้จ้าเด้อ ให้เหล่มือนี่แหละให้เบิ่งมาพี่เบิ่งข่อยสิเบิ่ง
คนละอย่าง
นี่เลยเห็ดลังเหล่แท้ หอมคือเห็ดโพนคัก
อ๋อเห็ดลังเหล่เด้อพี่น้อง
ดอกงามๆนี่คือกัน ดอกแข็งๆฉันมีแกงแซ่บ เป็นหมูอีกแล้วเจอเป็นหมูอีกแล้วจ้าเด้อโอ้เบิ่ง
เอาดอกไกลๆนี่ก่อน
โอ้นั่นเอามาผิว เดี๋ยวยาวไปเลยตัวนี้
เด้อ
เอาเด้อ เฮ้ยแข็งเห็ดแดกๆอยู่
เด้อพี่น้องเด้อ
ตัดเอื้อนี่นี่เอื้อหนึ่งนั่น
มือหรอกพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นอุ้ยนั่นสองสามดอกเฮียกันอุ้ยหมานหมานหมาน ไห
ดอกแดง มันแก้มเป็นดอกแดงเลยพี่น้อง ดอกนี้ได้บ่
เอา
บ่ได้
บ่ได้เอา
เอาไว้เป็นเสือพี่น้อง
คือเสือ
เด้อเด้อพี่น้องเด้อ
มาเจอหมู่อีกก็เด้อจ้า นี่ ปอนมือมาเก็บในตาทองเด้อเร็วๆตาทองนี่นี่นี่ ทั้งพี่เขา
เด้อพี่น้องเด้อเบียดเลย
นี่เบียดเอาเลยเออนี่
เด้อพี่น้อง
สำดอกอ้อมเต็มโพดเลยเด้อจ้า
เบียดนะพี่ก่อน
เออเห็นบ่
เด้อพี่น้องเด้อ
เออเต็มโพดเลยพี่น้องเก็บเก็บ นี่
เออถือมาให้เบิ่งไกลๆเลย ดอก
เก็บลังเล่
ดอกนึงเด้อหลังแหละพี่น้อง
เป็นหมู่อยู่เลยเด้อจ้า
เก้าดอกพี่น้อง
สอง สาม
สาม
สี่โอ้ สี่ห้า
ห้า
หก เจ็ด
เจ็ด โอ้หัก
แปดเออแปดดอก เออ นับบ่ถึงเก้าตัวนี้ติ
เก้า
โอ้นับเก้าดอกพอดี
กูคน
ออกเก่าๆเด้อจ้า
คนนับกุ้งเนาะ กูเด้ตัว10
ไห้นี่ตัว10งามๆ
11
เออตัว11โอ้ โหมันอยู่ใน
ใบตองพี่
ใบตองตัวนี่นี่12
ไอ้
นี่ไอ้ นั่น
สอง
เออ งามงามงามเนาะเฒ่าเนาะมีแต่ดอกงามๆเลยเด้อจ้าเด้อ จุ่มกำลังแต่ ดอกน้อยๆเนาะกำลัง
เด้อกำลังงามเด้อพี่น้อง
นี่ นี่ นี่ออกเป็นหมู่นั่นนี่เฒ่า นี่ ปอนมือมาเก็บเด้อเออ
เก็บเด้อ
มามาพี่น้อง
เด้อพี่น้อง
หนึ่งดอก จุ่มจุ่มสองดอกนะ
สามดอก
ปาดเร็วๆเอื้อน เอื้อนั่น
พี่น้อง
งามๆ ให้เก็บตัวใดโอลีเอา ตัวนี้เลไปแบบเฮ็ดน้ำหมากเนาะลูกเนาะ
แม่นครับแม่ หลังแหล่เฮ็ดนาแหล่ใหญ่
เออมันก็คือกันกับเฮ็ดหลังแหล่
ครับ
แกงแซ่บคือกันเนาะ
แม่นครับมันสิมีแหล่แบบแหล่เขียวๆคือขี้ม้า
ก็มีอีกติ
ครับเรื่องเฮ็ดอัน
โอ้งามงาม
แหล่โคกเพิ่นเอิ้น
เต โอ้ยมีแต่ดอกงาม
หากบ่เจ็บได้เจ็บให้เบิ่งเห็นอยู่ดอกหนึง
ๆยังเขาไม่ยังเขา เฮ็ดหยัง โอ้ยพี่น้องเอ้ยพออยู่แล้วพอแล้ว
เพิ่นสิให้
โอ้ยหมูหมูหมูให้เบิ่งตัวนี้นะตัวนี้สามดอกนะ
เออสิ
ดีดีดีสี่สี่นี่เด้อจ้าเด้อยายให้เบิ่งเด้อโอ้ยหมานหมานหมานตาทองนี่จึงตาทองพอ นี่จึงตาทองพอ
พอแต่ตอนอวยพี่น้อง
เออตอพอแต่ตอนอวยอยู่ไปหารถเนาะจ้าเนาะเอาเก็บเท้า จิ้มเท้าจิ้มนี่ จิ้มมาเลยนี่เฮ้ยกำลังงามๆเลย เฮ้ยเห็ดปวกแดง บานๆเลย นั่น
รุดมือนำ
นี่รุดมือนี่ <laughs> มาบัดนี้นี่ อันที่สองอันใหญ่ๆเลยบัดนี้
ที่สองพี่น้อง
เออจุ่มสองเลยจ้าเด้อ นี่
แทงไว้ก่อน นี่เจ็บแล้วเด้อ
นั่น เอา นาน พอเยอะที่ลูก
โอ้ยขาด
เต้ <laughs> เออ แม่พ่อเห็ดปวกแดง เออ นี่ปอนมือมาเก็บเด้อ
เก็บเลยพี่น้อง
นี่
เก็บออกมาถือก่อน
นี่
ให้พี่น้องเบิ่งเด้อบาด
นี่ เออ เอาใส่กระตาเถาะ จะค่อยเก็บใหม่ นี่ เก็บ
ซาๆ ก่อน มาที่ เหลือสองดอก
เออ นี่ สองดอก นี่ มาจ่อย จุ่มใส่กัน เอ้ย 10 กว่าดอกเนาะจ้าเนาะ เอา นี่ เอาใส่กระตาไว้ล่ะ งามๆ เลย มื้อนี้สวยๆ ว่าแต่สิบ่ได้ ว่าแต่สิบ่ได้ไง ก็งัดทั้งงัดคือเก่า เด้อจ้าเด้อ เห็ดแดง งามๆ นี่ นี่ ดอกงามๆ เลย จูมเห็ดหลังแหล่ นี่ นี่ดอก นี่กำลังงามๆ เลยพี่น้องนี่ นี่ ให้ล่ะ หาย <laughs> อุ้ย ผุนเด้ เออ เห็ดปวก อู้ นี่เห็ดโพนเด้ อู้ นี่เห็ด อุ้ย เห็ดขาว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว มาพี่ มัน งามๆ เห็ดขาวดินงามงามๆ จุ่มๆ เออ <laughs> เก็บ เอา เห็ดแดง
เห็ดแดงเด้อพี่น้อง
ดอกงามๆ เอานี่เจ้านี่ดอกหนึ่ง นี่
เห็ดแดง ดอกนี่นะ
จ้า
ให้อีกดอกหนึ่ง
บ่มีดอก ดอก
อีกดอกหนึ่งค่ะ
ไข่งามๆ เออ
เห็ดแดง
นี่ดอกหนึ่ง
นี่อีกดอกหนึ่ง
สองดอก นี่ได้ดอกหนึ่ง ดอกงามๆ
อุ้ย ดอกนี้ขึ้นบ่ได้เลยพี่น้อง
ขึ้นบ่ได้ เห็นบ่ เออ นี่ งามอีหลีเนาะเฒ่า
อีกดอกหนึ่ง
เดี๋ยว
ไข่เขียว โอ้ ไข่ขาวพี่น้อง
เออ เห็ดไข่ขาวหอมๆ ดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ น้องดอก ดอกพุ่นดิ สิ มาล่อลูกเจยมาพ้อเห็ดขาวเลยแม่ ลูกต้น ดอก
เห็ดขาว
เออ อู้แน่พ่อเห็ดโพนขาว ดอกงามงาม เออ ว่าผิดว่าถูก
เห็ดปวกตาบต้นโล้นไปใส่บุ
นะ เก็บ แล่นลิง
แล่นหนีลิง
เอาดอกใหญ่งามงาม
เออ
ท้อง มาพอเห็ดปวกแดงอีกเลยจ้า
คนย่านลิง
หูเจ้าสิได้จักดอกละเท่านี่
ย่างแท้ก็ได้สองดอกแล้วแหละ
ไปเบิ่งอุ้ยมันมีแต่โต
จิ้มเลยเนาะ
กำลังแต่
จิ้มเลยล่ะ
กำลังแต่สลาคือนั่น
น่ะ ได้สองดอกอีหลีเลยพี่น้อง
<laughs> โอ้ยนี่
น่ะ มื้อนี้บ่ได้ดอกพี่น้องเอาไว้ถ้าเสื้อมันน่ะ
โอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย
พี่
โอ้ยเป็นแต่น่าเหลือใจแม่นเหมือนเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นหมดว่านี่ เอาดอกเอาไว้ถ้าเสื้อ
เอาไว้เป็นเสืออุ้ย
เก็บเอาสองดอกเท่านี้แล้ว
เก็บเอาสองดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
มันบ่หอม
มาเบิ่งลูกเฮ็ดหยัง
นี่ละเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันเฮ็ดนาแลโคก
เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังอ้าวกินบ่
กินเขาเจ้ากินต้นละเอาไปถามแล้ว
มันบ่หอมเลยบ่อยากเลย
พี่น้องเอ้ย เจอแล้วเจอแล้วนี่บัดสิหมานก็บ่ยากแลนลิงมาแล้วมาพอเลย
แลนลิงมา
โอ้ยลูกต้น
แลนหนีลิง
งามนี่เนาะลูกต้นเนาะ
งามเลยเนี่ยนี่อุ้ย้
โอ ยพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่
สุดยอดมันหมานครับแม่
หมาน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  <laughs> เก็บลูกเก็บบัดนี้แม่จิย่างต่อ
สู้เยี่ยม
<laughs> สู้เยี่ยมรักนะ
สู้เยี่ยมรักมากจุ๊บจุ๊บ
จู บ๊ายบาย ไปก่อนแม่จิหาต่อบัดนี้
ไปก่อนแม่แล้วตามไปแม่
เก็บ
ลุยก่อนโอ้ยกางเกงกับคุณนะ สู้โซโวอยู่
เฮ้ย
ดูพี่น้องเด้อ
พอแล้วเยอะพออีกแล้วเด้อจ้าเก็บเสาเก็บนี่งามงามเนาะเสาเนาะ
อันนี้งามแน่อยู่พี่น้อง
พ่อพ่อพ่อเก็บได้เร็ว นั่นง่าย พวดนี่ปอดมือมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ออกยางเร็วเลยได้พี่น้องนี่บาย
นี่
นี่
มาแล้วมาแล้ว ลูกต้นลูกก้อนพอแล้วแม่ก็พอคือกัน นี่เฮ้ย
นี่
นี่สองหมูเลยเด้อจ้า เอาบังบัง
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เอา
โอ้ย
เอา นี่
แน่
งามงามเอาเก็บ
งามเลยพี่
ใส่กระตาหรือเขา
ไปเลยพี่น้อง
อ้าวนี่ ไปไปไปเก็บเห็ดหยังอีกเขา
เฮ็ดลังแหละโอ้
ไปไปเอา
ไปที่ละ
จ้าเด้อหลังจากเก็บเห็ดปวกแล้วมาเก็บเห็ดลังแหล่ แมนแมนเห็ดลังแหล่เด้อจ้าเด้อนี่เก็บเสาเก็บ งามงาม
เฮ็ดลังแหละพี่น้อง อู้มาเก็บไว้กันยัง
นี่เป็นหมูเลยคือเก่าเด้อจ้าเด้อ นี่เก็บ เอานี่ปาดปาดออก ปาดเท่าปาดนั่นอุ้ยหลุด อุ้ย หลายหลายเห็นหลังแหล่เป็นหมูเด้อจ้าเด้อ นี่นี่ นี่ ให้อีก
ดอกคุณดิแม่
<laughs> เพื่อกันถอยทับไปละบัดนี้ <laughs> ไป ถอยทับไป ไปเรื่อยๆไปหารถ ไปเขาไปหา ดอกจุ่มๆงามๆด้วยจ้า
เห็ดโคนเหรอ
เอออุ้ย ของเพิ่นกินขาหมดดอกจู้มัน
เจ้าของเพิ่น
เออนี่ดอกบานมันเถาเก็บ
ดอกนี่เจ้าของเพิ่นบ่กินบ่
บ่งามอยู่เนาะ เออเห็นบ่พี่น้อง เห็ดปวกเดียวเลยจ้าเด้อนี่เฮ้อ <laughs> อุ้ยหัก
เห็ดแดงเด้อพี่น้อง
เห็ดแดง หรือเห็ดน้ำหมากเด้อจ้าเด้อ
เห็ดหมากเด้
เก็บ โอ้เป็นหมูเนาะเถาเนาะ
เป็นหมู่เลยพี่น้อง
อือ อือ
บ่ได้เอามีดปาดเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอาหยังปาดเอามือ
มือก็บ่ได้ปาดเด็ดเอาขึ้นมาเลยพี่น้อง
มือก็บ่ได้ปาดเด็ดเอาเด้อจ้า
บ่ได้เด็ด
งาม
เห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงครับ
นี่
พอแล้วพี่น้องเศร้า พอแล้วพี่น้องปวก เฮ็ดพี่น้องปวก
โอ้ยบอกมีแต่อยากหัว
โอ้ ยพอแล้วพี่น้อง
เห็ดปวกดอกเดียว
โอ้ยขาหัก เห็ดปวก
เด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่เขียวอื้อบังบ่พี่น้อง ดอกงามงามดอกนี่ อื้อ เอองามแห้งเลย กำลังงางะกำลังเป็นสาวบ่เฒ่าคือคอยเด้อเฒ่า จ้า <laughs> นี่บ่พี่น้อง ดอกนึงงามๆ เห็ดไข่เขียวมาเด้อมานำ ถอยทับไปเงี้ยน่ะ ออกมาพอกันล่ะ ได้หลายได้น้อยก็ <laughs>
พูดเรื่องกันเร็ว
ต่อไปเงี้ยรวมตัวกันได้แล้วจ้ามา ออกอันนี้ออกจากโคกจากป่ามาเลยจ้าได้สุผู้สุคนนั่นเจ้านั่นของ ลูกเดือนต้นของหยัง นาฬิกาชาแนล ตัวนี้ของไผอีกตัวนี้
ต้นกะกรบ้านดงบ่าวไฟ
ลูก โอต้นกับพร ตัวนี้ของลูก
อันนี้ของสาวเจยบ้านทุ่งนาพารออันนี้ของตาทองของยาย
เออจ้า ตัวนั้นของยายเด้อจ้าเด้อ ได้อยู่ได้สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ ยายสิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ
จ้า
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายโดยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคน จุ๊บจุ๊บ <laughs> ถอยทับไปเงี้ยแล้วเด้อจ้าเด้อ
ทางร้านเขา
<laughs> เฮ้ย